สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่องคุณคุณ Channel อันนี้ผมจะพามาเล็ดผักบุ้งนะคะ
พาเพื่อนๆมาเพาะเมล็ดผักบุ้งใช่ไหมครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
ที่มีขวดที่เจาะรู มีขวดที่เจาะรูและก็ดิน
ดิน
และ ก็เมล็ดผักบุ้งแล้วก็กาน้ำ
อุปกรณ์พร้อมแล้ว เพื่อนๆมาทำพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกทำยังไงครับ
อันดับแรกต้องเอาดินมาใส่ในกลูโก้
เอาเลยครับ
หรือแก้วกันแน่เนี่ย3 ช้อนพอนะคะ
เสร็จแล้วทำอะไรต่อครับพอครับ
1 ช้อน
3 ช้อนพอแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเอาเมล็ดผักบุ้งค่อยๆโรยเข้าไปในแก้วที่เราใส่ดินไว้แล้วนะครับ
แค่นี้
อีกหน่อยครับ 1 กำมือ น้อยกว่านั้นนิดนึง โอเค ใส่ไปเลย
นี่ค่ะ
เสร็จแล้วใส่ดินลงไปอีกหน่อยฮะ 1 ช้อนแล้วก็เกลี่ยๆ
อ้าวมันมาจากไหนกันเนี่ย
ใส่ดินอีก1 ช้อนแล้วก็เกลี่ยๆให้เรียบๆ เกลี่ยๆให้เสมอกัน เสร็จแล้ว1แก้วมาวางเรียงกันไว้เลยฮะ เราจะทำแก้วต่อไปได้เลยครับ
3 ช้อนพอนะคะ
ครับ มองอะไรกันนะ เร็วๆครับ เร็วใส่เร็ว
เข้าไปในก้นขี้หมา
ใส่เข้าไป
แม่เดี๋ยวครบ 3ช้อนแล้วนะ
พอแล้วพอแล้วครับ เสร็จแล้ว
เยอะขนาดเนี้ย
ใส่เมล็ดผักบุ้งเลยฮะ
ฮะ
โรยๆลงไป
ลองเม็ดนะ
นั่นแหละ พร้อมกันเลย อีกสักหน่อย อีกสักนิดนึง เสร็จแล้วใส่ดินอีกหนึ่งช้อนฮะ
เช็ดของเช็ดหน่อยนะ ฮะ
ไม่เป็นไร ทำต่อเร็วๆ ใส่ลงไปเลยฮะ 1ช้อน เกลี่ยๆถ้า ให้เข้ากัน
อีกหนึ่งช้อนมันไม่พอ
พอแล้ว วางได้เลยฮะ
แม่มันมีตรงนี้เยอะแยะ
เกลี่ยๆสิครับ เกลี่ยดินเข้าไป
อีกอันเดียว
ไม่ต้องใส่ดินเยอะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ที่เราไม่ใส่ดินเยอะ รู้ไหมครับ ที่เราไม่ใส่ดินเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะ
เฮ็ด
เพราะว่าเวลามันโตแล้วอ่ะ เราจะได้ถอนดึงขึ้นมาเลย ขี้ดินจะได้ไม่ติดที่ต้นไม้ ที่ต้นผักบุ้งเยอะ เข้าใจไหมคะ เวลาผัดกินจะได้ล้างนิดเดียวก็สะอาด เสร็จแล้ววาง เริ่มอันใหม่เลยฮะ
เมื่อเราใส่ดินกับเมล็ดเสร็จแล้ว เราก็รดน้ำ
เอาเลยฮะ นิดหน่อยไม่ต้องเยอะพอ ทุกอันเลยฮะ พอ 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 พอนู้นนะฮะรถงั้นอะ โอเคพอแล้วครับ เรารดน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บ ผลผลิตของเราใส่ตะกร้าไว้ เอาเลยฮะเอาเรียงใส่ตะกร้าไว้เอาอย่าไปหน่อย เรียงใส่ตะกร้าไปเลยครับ
ดูสิกับเจ๊มันมีเมล็ดทั่วแล้วมันงอกออกเหมือนท้องของเจ๊ หยิบมันลงมาแน่นอน ยืดไปบัก น้ำไปหมดเลยเนี่ย
เมื่อเราใส่กระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาผ้าชุบน้ำมาคลุมปิดฝาไว้ ปิดเลยฮะ คลุมไปเลยคลุมทั้งหมดเลย เมื่อเราเพาะเสร็จแล้วคลุมผ้าเรียบร้อยแล้วเราต้องรดน้ำทุกวันใช่ไหมครับ วันละ2เวลาคือเช้าเย็นใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กินต้นอ่อนผักบุ้งผัดไฟแดงในเวลากี่วัน รดชุ่มๆเลยนะครับ ทั่วไหมกินทั่วไหม วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับ
สอง
วันที่2ของต้นผักบุ้งเรามาดูกัน
น้ำหมด
เริ่มงอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
สีแดงไอ้ต้นผักบุ้งบ้า
ในวันพรุ่งนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะครับ
วันที่สี่
วันที่4แต่ว่าเมื่อวานวันที่3เราลืมรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมครับเราจะมารดวันที่4กันไปดูซิว่าต้นใหญ่หรือยัง
โอ้ยหนักชะมัด
โอ้ยเริ่มใหญ่แล้วครับ
แม่ครับทำไมต้นนี้มีต้นเดียวอะ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็มีทั้งอันที่สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
รดให้ทั่วๆเลยวันที่4นะครับ หลังจากผ่านไป1อาทิตย์นะครับ เรามาดูผักบุ้งของเรากันดีกว่า ไหน ต้นกำลังกินได้แล้วนะครับ อันนี้เวลาเราไปกินเราจะทำเป็นต้นอ่อนผัดบุ้งใช่ไหมครับ ไหนลองคุณลองหยิบมาให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งกระปุกครับ อันนี้คืออันที่มันไม่สมบูรณ์ มันก็เลยไม่ขึ้น ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
เราดูอันอื่นสิ นี่ อันนี้สมบูรณ์ อันนี้เกินที่สมบูรณ์นะครับ ก็จะขึ้นแบบแน่นๆหนีเลย เป็น ผักปลอดสารพิษใช่ไหมครับ สำหรับคลิปการปลูกผักบุ้งลาไปก่อน แงว คุณบอกเพื่อนๆก่อนเร็ว สำหรับคลิปการปลูกต้นอ่อนผักบุ้งลาไปก่อนครับ
สำหรับปลูกผักบุ้งคลิปนี้น้องคุณขอลาไปก่อนอย่าดูช่องใหม่ ช่อง
อย่าลืมกด
ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราตามมาดูกันว่าคลิปต่อไปนะครับ ใกล้ไปถอยไปหน่อย <laughs> สำหรับคลิปต่อไปเราจะมาทำผัดต้นอ่อนผักบุ้งไฟแดงกันนะครับ จากอันที่เราปลูกไว้เนี่ยให้เพื่อนดูคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณด้วยนะครับ บ๊ายบาย อะไรอะทำหน้าอะไรอะ